สวัสดีครับผมแสงมณี ส.กาแฟมวยไทยครับ
น้ำหนักเป็นไงบ้างวันนี้
น้ำหนักเมื่อเช้าก็มาพอดีครับ143 ปอนด์ครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คือ ไม่ได้ลดไม่ได้อะไรเลยครับครับผม
หนักใจไหมคู่ต่อสู้ดูใหญ่มากเลย
ก็เต็มที่ครับถามว่าหนักใจไหมก็ขึ้นมา143ก็ถือว่าไม่ใช่เวทผมนะครับก็ ยังไงก็จะสู้ออกมาให้มันเต็มที่ครับแพ้ชนะก็เป็นเรื่องของเกมกีฬาสู้แน่นอนครับ
ตอนนี้มีเรื่องกดดันอะไรบ้างไหม
ไม่มีครับก็ทำตัวสบายๆครับ <laughs> ไม่ได้กดดันอะไรครับคือจะทำผลงานตอนเย็นให้ออกมาให้เต็มที่แค่นั้นพอครับ
อยากจะพูดอะไรถึงเสี่ยบ้าง
ก็อาชีพเยอะนะครับป๋า
ฝากอะไรถึง FC หน่อย
<laughs> ก็ยังไงก็ฝาก แฟนๆช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับคืนนี้แล้วครับยังไงก็ เต็มที่ครับ เย็นแล้วจะมีทางไลฟ์สดทางเพจมวยสดนะครับคืนนี้ฝากติดตามด้วยครับ
ไม่ต่างกันที่